สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคม ประจำเดือนกันยายน 2565 นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าสถานการณ์เหตุการณ์นะคะอาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิต หรือว่ามีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรามาเริ่มกันในเรื่องของความรักของคนโสดชาวราศีเมษกันก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ความรักคนโสดนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยมันคือการที่ว่ามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ ซึ่งมันจะเป็นการเข้ามาเพื่อเติมความสุขให้กับตัวคุณเอง ซึ่งคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนพูดเก่งมากๆ หรือว่าเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยร่าเริง และการเข้ามาของเขาเนี่ยมันคือชัดเจนเลยว่าเขาต้องการที่จะเข้ามาจีบคุณ เขาต้องการที่จะเข้ามาเพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับคุณ คนโสดชาวราศีเมษเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เป็นคนที่หวาดระแวงคนอื่นได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการเข้ามาของเขาอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณกับเขามีความต่างกัน มีความเข้ากันไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คล้ายคลึงกัน หรือสามารถที่จะเรียนรู้ร่วมกันได้นั่นเองค่ะ คนโสดชาวราศีเมษในช่วงนี้เนี่ยหลังจากที่ผ่านมาโสดมานาน เน้นว่าต้องเป็นคนที่โสดมานานด้วยนะ โสดมาหลายปี ถ้าเพิ่งโสดเนี่ยอาจจะยังต้องรอหน่อย แต่ถ้าคนที่โสดมานานโสดมาหลายปีเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนมีเกณฑ์ที่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคนอายุน้อยที่เป็นคนพูดเก่ง พูดเยอะพูดมาก อาจจะพูดจนคุณปวดหัวเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่เขาจะเข้ามาสานสัมพันธ์ แต่เรามองว่าน่าจะเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยเองเนี่ยแหละที่รู้สึกว่ายังมีกำแพงใจอยู่ ยังมีกำแพงใจไม่ยอมให้เขาเข้ามาง่ายๆอยู่ค่ะ ก็ลองเปิดใจดูนะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีคนคุยกันบ้างนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีคนคุยนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Star The Star คือการที่ว่าคุณเองจะเริ่มรู้สึกคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้น รวมถึงคุณจะเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีค่ากับคุณ เริ่มมีอิทธิพลกับจิตใจของคุณเนี่ยมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากนักเนี่ย ตัวชาวราศีเมษคนที่มีคนคุยให้ระวังการคิดไปเองคิดไปก่อน ในช่วงนี้ด้วยนะคะ คนที่มีคนคุยในช่วงนี้เนี่ยความสัมพันธ์อะยังอยู่ในรูปแบบที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ อาจจะมีแค่ตัวชาวราศีเมษเองนี่แหละที่จริงจังอยู่ฝ่ายเดียว แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบางทีเขา มีท่าทีที่ค่อนข้างเย็นชาเลยนะ แต่ เขาดันมีอิทธิพลต่อจิตใจคุณถึงได้บอกว่า ให้ระวังการคิดไปเองฝ่ายเดียวด้วยนะคะคราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีคู่มีความรักที่ดีอยู่แล้วกันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง คนที่มีคู่มีความรักที่ดีอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มานั่งเคลียร์ปัญหากันแก้ปัญหากันค่ะเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคนรักอาจจะค่อนข้างเย็นชาหรือว่า ห่างเหินหมางเมินหรือว่ามีการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะเข้ามาสอดในความสัมพันธ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาในช่วงที่ผ่านมาก็มีเกณฑ์ที่ในช่วงเดือนกันยายนชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะต้องมานั่งปรับความเข้าใจกับคนรักให้ดีค่ะมีเกณฑ์ที่ถึงเวลาที่จะต้องมานั่งแก้ไขปัญหากันแล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่าถ้าหากว่าใครรอมานานแล้วกับการที่จะมีบุตรแล้วไม่มีสักทีเนี่ย ถึงโอกาสแล้วนะถึงเวลาแล้วนะทำการบ้านเลยค่ะมีโอกาสที่จะมีบุตรเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะคราวนี้เรามาดูให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า สำหรับชาว ราศีเมษลัคนาเมษที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ไหนดูซิว่าอดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Two of Swords Two of Swords คือการที่ตัดสินใจไม่ได้กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเลือกไม่ได้กับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคือเรียกง่ายๆคือไม่ไว้ใจเขาแล้วก็เลือกไม่ได้ว่าความสัมพันธ์นั้นน่ะมันดีหรือมันไม่ดีเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันคือการที่ตัวคุณกับเขาอะค่ะอาจจะรู้สึกว่ามีสังคมที่แตกต่างกันใช้ชีวิตคนละรูปแบบซึ่งตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่มองอนาคตอันไกลหรือว่าการโฟกัสไปข้างหน้าแต่ตัวเขาอะอาจจะเป็นคนที่ รู้สึกว่าชอบการ สนุกไปแบบวันต่อวันการมีความสุขไปแบบวันต่อวันตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเขากับคุณเนี่ยเข้ากันไม่ได้ในช่วงอดีตที่ผ่านมา รวมถึงไพ่ Four of Cups Four of Cups ขึ้นมาเนี่ยนั่นหมายถึงคุณรู้สึกว่า ถ้าเข้ากับคุณไม่ได้คุณก็กลัวว่าเขาจะเข้ากับคนที่บ้านของคุณไม่ได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าไพ่ Four of Cups ขึ้นมาเนี่ยมันคือการที่ว่า <coughs> มีในเรื่องของอิทธิพลของคนรอบข้างเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาเอี่ยว กับความสัมพันธ์นี้ด้วย ทำให้ตัวของชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยต้องคิดมากทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจริงๆเขาก็พยายามที่จะสานต่อพยายามที่จะชวนคุยกับคุณนะน่าจะเป็นที่ตัวชาวราศีเมษเองที่รู้สึกสับสนแล้วก็ลังเลในการตัดสินใจอะค่ะเพราะว่าไพ่ Temperance การพูดคุยนี้มันอาจจะไม่ได้มั่นคงมากสักเท่าไหร่ด้วยก็คืออาจจะคุยบ้างไม่คุยบ้างด้วยแหละมันเลยทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษอะค่ะตัดสินใจช้ามีความไม่มั่นใจมีความโลเลใจเกิดขึ้นทีนี้พอมาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ สถานการณ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษในตอนนี้เนี่ยไพ่เป็นไพ่ The Hermit ดูเหมือนกับว่าอีกฝ่ายเขาก็เริ่มเหนื่อยแล้วอะ ก็มีการเงียบๆกันเกิดขึ้นหรือว่าความสัมพันธ์อะจากที่การพูดคุยไม่ต่อเนื่องไม่มั่นคงอยู่แล้วเนี่ยมันก็เริ่มที่จะเงียบมันก็เริ่มที่จะนิ่งมากขึ้นแล้วก็ดูเหมือนกับว่าทุกอย่างมันจะห่างเหินกันไปมากขึ้นค่ะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยยังเห็นตัวเองเป็นหลักสำคัญอะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วไพ่ The Hermit เนี่ยก็คือต่อให้มีคนคุยหรือว่าคุณมีประเด็นกับใครสักคนคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจากตอนโสด หรือเรียกง่ายๆก็คือมีหรือไม่มีก็ไม่ได้แตกต่างกันค่ะตัวเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเหนื่อยกับการที่จะต้องพยายามเข้าหาคุณแล้วสถานการณ์ปัจจุบันมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างเงียบแล้วมันก็สร้างความกังวลใจให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษด้วย ในตอนนี้เนี่ยเรามองว่า กลายเป็นชาวราศีเมษลัคนาเมษเองแล้วแหละที่เริ่มรู้สึกว่าอยากคุยอยากเคลียร์ว่าจะเอายังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมานั่งทบทวนดูแล้วแหละว่าใครเป็นฝ่ายผิดนะคะเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วอาจจะมีปัญหากันทั้งสองฝ่าย เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วมีปัญหาในเรื่องของความเชื่อใจกันเป็นอันดับแรกเลยไม่มีความเชื่อใจกันทำให้ความสัมพันธ์ไม่ต่อเนื่องนะคะคราวนี้เรามาดู energy ของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีเมษกับคนคนนั้นกันค่ะ ขอเริ่มดูที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษก่อนนะคะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยเนี่ยมันคือการที่บางทีอ่ะคุณไม่มั่นใจว่าเขาใส่หน้ากากเข้าหาคุณไหมคุณเลยมีความรู้สึกว่าคุณอยากลองใจคุณอยากลองดูไปก่อนอยากคุยคุยไปก่อนอยากลองดูประวิงเวลาไปก่อนซึ่งตัวเขาเองอ่ะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้จริงๆแล้วน่าจะเป็นคนที่เคยคุ้นหน้าคุ้นตากันมาก่อนหน้านี้แล้วแหละแล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ในตอนนี้ตัวเขาเองอ่ะเขาก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันน่าเบื่อ ซึ่งคุณเองก็รู้ค่ะและตัวคุณเองอ่ะมีการตัวชาวราศีเมษเองเนี่ยอาจจะมีการเอาเขาอะค่ะไปเปรียบเทียบกับใครบางคนที่เป็นสิ่งเก่าๆที่คุณเคยเจอแล้วมันจบไม่สวยซึ่งการที่คุณคุยกับคนนี้คุณรู้สึกเครียดอยู่ตลอดเวลาเลยอะมันไม่ได้เบาสบายมันเป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกเครียดกังวลใจอยู่ตลอดเวลา แต่ก็โหยหาอยู่ตลอดเวลาเช่นกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างน่าอึดอัดนะคะจิตใจของชาวราศีเมษเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเองอาจจะไปจับผิดเขาค่อนข้างมากด้วยแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอาจจะเห็นว่าเขาไปหยอกเย้าหรือว่าไปแย่ไปคุยเล่นไปทำดีกับใครสักคนหนึ่งมันทำให้คุณเนี่ยมีกำแพงใจมากขึ้นเรื่อยๆด้วยคราวนี้เรามาดู energy ของเขากันค่ะว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่สองไม้เท้าเขารู้สึกว่าเขาพยายามแล้วนะกับการที่จะ take care เขาพยายามแล้วที่จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่เขากลับมองว่าคุณนะปิดหนทางทุกหนทางเลยที่เขาจะเข้าใกล้ได้หรือเรียกง่ายๆเลยคือเขามองว่าคุณเป็นคนที่ดุแล้วก็เนียบมากๆเลยในการใช้ชีวิตมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาเข้าใกล้คุณไม่ได้เลยความสัมพันธ์นี้เนี่ยความรู้สึกของเขาคือมันเปราะบาง มันเหมือนต้องระวังอยู่ตลอดเวลาแล้วมันไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะตัวเขามีความรู้สึกว่าปัญหาเนี่ยมันแก้ไม่เคยได้เลยพยายามที่จะคุยแล้วนะพยายามที่จะทำดีแล้วนะพยายามที่จะเติมเต็มแล้วนะแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่จนณเวลาเนี้ยเขารู้สึกว่า หรือเขาควรจะให้คุณเนี่ยอยู่ในสถานะของการเป็นเพื่อนเหมือนเดิมต่อไปดีเขาเองก็เริ่มมีการลังเลใจแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างยืดเยื้อค่ะ คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษกันค่ะว่าต่อไป ในช่วงเดือนกันยายนความสัมพันธ์ของคนที่มีประเด็นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามดาบนะคะ feel อกหักเลยค่ะ feel รู้สึกเหมือนคนถูกแทงข้างหลังเลยทั้งที่ตัวคุณเองเนี่ยแหละอาจจะเป็นฝ่ายเงียบแล้วก็ตัวเขาเองก็อาจจะเลือกที่จะเงียบด้วยเช่นกันค่ะความสัมพันธ์นี้เนี่ยฉุดรั้งกันไม่ไหว มันหนักเกินไปเพราะว่ามีความดื้อด้วยกันทั้งสองฝ่ายตัวเขาเองถึงแม้ว่าอยากที่จะพยายามไปต่อแต่ตัวคุณเองก็มีความดื้อเป็นของตัวเองด้วยเช่นกันค่ะซึ่งบางทีอาจจะไม่ใช้การคุยแบบมีเหตุผลด้วยนะมันเป็นการยึดติดในความคิดของตัวเองและไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยความรู้สึกของทั้งคู่อะต่อให้รู้สึกดีกันมากแค่ไหนอะแต่พอมันขึ้นมาในตำแหน่งปัญหานะคะมันก็คือการที่ว่า เงียบไม่คุยกันแต่ในใจลึกๆอะความรู้สึกมันเอ่อล้นแบบเต็มที่และไม่สามารถพูดกันได้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ทำได้แค่รอเวลาที่จะเปิดใจหรือว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปิดใจคุยกันจริงๆเท่านั้นเอง คราวนี้เรามาดู คำแนะนำจากไพ่กันค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Evil Queen บางทีเนี่ยคุณอาจจะต้องเลือกที่จะผ่อนปรนบ้างนะในความสัมพันธ์นี้เลือกที่จะให้มันดีบ้างหรือง่ายบ้างยากบ้างแล้วมันถึงจะดีค่ะไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ Protest และก็ควรที่จะฟังกันบ้างเพราะว่ารูปแบบในการคุยกันระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ยมันเป็นเหมือนการประท้วงการประชดประชันไม่ใช่การพูดจาด้วยการมีเหตุผลความสัมพันธ์ถึงได้มีปัญหาค่ะและไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ใบนี้ทุกอย่างมันต้องผ่อนหนักผ่อนเบาบ้างนะคะในความสัมพันธ์นี้ถ้าหากว่าอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เดินหน้าไปได้ต้องมีการผ่อนปรน อย่าให้มันตึงเกินหรืออย่าให้มันหย่อนเกินไปค่ะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษประจำเดือนกันยายน 2565 สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ Official ทักทายกันเข้ามาสอบถามคิวหรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ